การกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกอ๋ออย่าไปแปลเป็นว่าให้คนยืมเงินเป็นศัตรูนะ <c oughs> ตายเลยพระเจ้าแนะนำไม่ให้สร้างหนี้ะนะเพราะการสร้างหนี้มันเป็นทุกข์คคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบีย้ยการชดใช้ดอกเบีย้ยเป็นทุกข์ของคนในโลกไม่ละอะ่ก็แบบว่าก็มียากกันนี่แหละเขาก็ ไปยืมเงินคนหนึ่งนะโอ้เป็นสิบปีแล้วนะเขาก็ไม่ได้คืนเลยแต่เขาก็ไม่คิดจะจะไม่คืนนะคิดจะคืนแต่เขาไม่มีไงก็นั่นนะเจ้าค่ะเวลาผ่านไปเกือบยี่สิบปีเขามีเงินขึ้นมาเขาก็เอาไปคืนไอ้นี่ก็คิดว่าศูนย์แล้วนะพอเอาไปคืนเนี่ยโอ้ต่างคนต่างร้องไห้นะนะอ่าดังนั้นมันก็ไม่เที่ยงไนงะ นั้นมันก็ไม่แน่ไอ้ที่เราคิดว่าจะไม่มีคืนก็ไม่แน่บางครั้งก็อาจจะมีคืนเขาก็ได้ส่วนไอ้คนเนี่ยคอยรับเนี่ยคิดว่าจะได้รับก็อย่าไปคิดเลยปล่อยสละทิ้งไป<ช>จาก้าไปนั่นแหละค่ะประมาณถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าช่วยเหลือไปนะเราก็ยังอยู่เราก็ยังไม่ตายาพอถูถายไปได้ก็ อยู่ไปได้มาก็ดีแล้วเราก็สร้างเหตุสมปราถนา